อันนี้ก็จะใกล้มาเลยค่ะเพราะว่าผมรอวิดีโอมาโหลดนะซึ่งตอนนี้ซุปเราก็ได้เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนี่ก็คือโฉมหน้าของซุปของเราอีหาเป็นขี้เลย แล้วจะมีคนถามว่าน้องจะเป็นไรไหม อ่าน้องไม่เป็นไรหรอกน้องเป็นขี้เหมือนเดิมแล้วเราก็จะหยิบอันนี้มาโคเลโคเลกันนะครับเอ๊ะทำไมเบี้ยว ก็จะโคเลโคเลโคเลให้เข้ากันเย่เย่โคเย่ให้เข้ากันเยี่ยมเย่ไปแล้ว โอเคแล้วก็มาคนกันต่อนะครับคนกันต่อโคเลโคเลอีหา นี่ครับมีช็อกโกแลตที่ดำชิบหายมาด้วยนะครับ เอาไปบดซะหน่อยละ อือหือ ไม่แตก นี่คือช็อกโกแลตของฝรั่งเศสหรือเปล่าครับเนี่ยฮะทำไมมันแข็ง แบบหิน มาทำอะไรอ่ะเฮ้ย คนนะครับ ก่อนแป๊บหนึ่ง แล้ว แล้วเราก็จะได้น้ำซุปสูตรป้าเคแบบสมบูรณ์นะครับเดี๋ยวเราให้ดูกันนะครับดีครับน้ำซุปสูตรป้าเค ใครอยากกินก็มาสารแหน่ทำตามกันได้นะครับ แต่อันนี้สูตรกูสร้างเองเหี้ย แต่ใครอยากแดกนะครับกูกูขอแนะนำเลยว่าอย่าหาแดกอีสัส แค่นั้นแหละครับโอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไง จะพักไว้ตรงนี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าน้องเป็นยังไง ได้เลยครับจะมาดูกันนะครับ ว่าพรุ่งนี้น้องจะเป็นยังไงหรือว่าเราจะรีวิวน้องก่อนที่จะพรุ่งนี้ มั้ง ถ้าใครเป็นห่วงน้องไม่เป็นไรหรอกครับแมวที่บ้านกูไปตะครุบแน่นอนแต่มันสวบแทน และอันนี้ก็ไปโดน และอีนี่ก็จะโดนสวบเป็นคนแรก นี่ครับถ้าใครอยากทำตามก็ ทำกันได้เลยนะครับแต่ว่าขอเตือนเลยนะครับว่าอีนี่อาจจะมาสแลนบ้านคุณได้ นี่ครับ น้องช็อกโกแลตดูไบสูตรป้าเคอีกแล้ว เดี๋ยวจะทำ ช็อกโกแลตดูไบสูตรป้าเคนะครับ โอเค แต่ไอเนี่ย ก็ทิ้งไปก่อนนะครับ เออเออ เออเออ โอเคก็ไม่ผิด